เพื่อนผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วันที่ 25 มกราคม 2567 เช้านี้เราก็ได้ไปบิณฑบาต วันทุกวันเพ็ญเนาะ 15 ค่ำ เป็นถนนวัฒนธรรม ช่องเม็ก อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ซึ่งทุกวันเพ็ญเนาะ เดือนละครั้ง ทาง นายกอบต. และก็พ่อค้าประชาชนหน่วยงานราชการ ก็ได้จัด ถนน วัฒนธรรม นำพระเจ้าพระสงฆ์ไปบิณฑบาต มาหลายปีแล้ว ซึ่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ของพวกเราเนี่ยเป็น วัดหลัก ที่ ได้ นำพระเจ้าพระสงฆ์ไปบิณฑบาต ถนนสายวัฒนธรรม ทุกครั้งเนาะ อาจจะสายหน่อยวันนี้เนาะ วันนี้ ก็ขอ อนุโมทนากับเพื่อนๆที่มาจากสุพรรณบุรีได้นำข้าวสาร แล้วก็ มาจากกาญจนบุรี ไอ้มะลิ เมียนายพลเนาะ นายพลหัวมันชื่อพล นะ ก็เลยเรียกว่าเมียนายพลก็แล้วกัน เพราะผัวมันชื่อพลเนาะ ได้นำ ลำไยเนาะลำไยมาถวาย พวกเราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วย แล้วก็ มีโยมมาจาก นครนายกได้นำ ดอกไม้เนาะดอกไม้ต้นไม้ มา ประดับประดากุฏิแม่ชีเนาะ ให้กลายเป็นรีสอร์ท ก็ขออนุโมทนาด้วยเนาะ ก็มีสีสันแบบนึงเนาะ เป็นไงน็อต ผ่านเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ตอนพระเจ้าพระสงฆ์คณะแม่ชีกำลังพิจารณาอาหารนี้หลวงตาก็ได้พูด ประชาสัมพันธ์มั่งสัพเพเฮระมั่งเนาะ บอกข่าวนะ แจ้ง คณะสงฆ์คณะแม่ชีนะว่า ต่อระหว่างวันนี้เราทำอะไรมั่งเนาะ ส่วนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พวกเราไม่ค่อยมีพิธีรีตองอะไรมากมายเนาะ อย่างสมมุติพิธีพองามเนาะ ของใหม่ก็เอาของเก่าก็ไม่ทิ้งนี่นะ ของใหม่ก็คือ ในโลกปัจจุบันเนาะของเก่าก็คือ ประเพณีของ กฎกติกาต่างๆของ ครูบาอาจารย์เนาะเรียกว่าของเก่าเนาะของใหม่ก็เอาของเก่าก็ไม่ทิ้งเนาะ ส่วนเรื่องธรรมะ ธรรมะก็หมายถึง วิธีปฏิบัติ พูดถึงเรื่องธรรมะก็ต้องพูดถึงเรื่องทุกข์ นะ และวิธีดับทุกข์นี่นะ หรือเรียกว่า อริยสัจสี่หรือความจริงสี่ประการเนาะ เป็นสัจจะ อริยสัจจะสัจจะแปลว่าความจริง ความจริงสี่อย่างเนาะ หนึ่ง ทุกข์ สองสมุทัย สาม อนิโรธสี่มรรค เรียกว่าอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์นะ หมายถึง เวทนาต่างๆเนาะ ทุกข์มีสองอย่างทุกข์ทางกายกับทุกข์ทางใจ นะ ทุกข์ทางกายก็เหมือนกับเป็นโรคนะป่วยไข้เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกข์ทางใจก็คือเกิดจากอารมณ์ ทุกข์ทางใจมีคือความไม่พอใจ ทุกข์เพราะตัณหา ทุกข์เพราะเวทนา เห็นไหม ที่จริงทุกทางกาย ถ้าเราไม่ได้ฝึกกายใจเราก็จะไปรับเวทนาทางกายด้วย เนาะ หลวงตาเคยพูด เมื่อกายเรานะรูปร่างเราเนี่ยร่างกายเรา เกิดทุกข์นะเกิดเวทนา ใจเราก็ จะถูกกระทบไปด้วยนะนี่ นะ เพราะฉะนั้น พวกเราก็ต้องให้รู้จักระหว่างทุกข์ทางกายกับทุกข์ทางใจ เนาะสมุทัย หมายถึงเหตุของทุกข์ ทุกข์ก็มีอย่างหลายอย่างทุกข์แบบสมุทัยคือทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางมโนกรรม ทุกข์เกิดจากความรักความชัง นะ หลงรักก็ชังหลงรักนี่ก็ทุกข์รักมากก็ทุกข์มาก เพราะคิดถึงมากห่วงมากหวงมากเห็นไหม ทุกข์เพราะชัง ทุกข์เพราะเกลียดเนี่ยเนาะนี่ก็เหมือนกันนี่ก็ทุกข์เหมือนกันนะ แต่มีทุกข์น้อยก็ทุกข์เพราะความรัก ความเกลียดความชังเนี่ยทิ้งง่าย แต่ความทุกข์ในความรักความหวงความหึงเนี่ย นะ โอ้ยแก้อะไรยากตัวเนี้ยนะ มันฝังอยู่ในข้างในเรียกว่าสัญญา แต่ทีนี้ รวมความทั้งหมด นะกลับมาเนี่ย มันสาเหตุของมันคือทุกข์เพราะความคิด นะเรียกว่าสังขารปรุงแต่งนะ ความคิดนี่แหละคือสังขาร นะ จิตตสังขารก็เรียกเนาะ เพราะฉะนั้นสาเหตุจริงๆก็เกิดจากความคิดนะ นะ เพราะฉะนั้น ความคิดนี่แหละคือสมุทัย นะ คือสาเหตุนะ เมื่อเรารู้ความปรุงแต่งทั้งหลาย นะ นี่แหละเป็นเหตุแห่งทุกข์ เราก็หาวิธีที่จะดับเหตุของทุกข์โดยใช้อานาปานสติเรียกว่าวิธีปฏิบัติ มา เราเอาสติมาแนบอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่าวิธี ที่จะดับเหตุของทุกข์คือดับสมุทัยนี่แหละเนาะ เพราะฉะนั้น มีแค่นี้ พระพุทธเจ้าสอนแค่นี้เนาะส่วนอย่างอื่นเป็นกิ่งก้านสาขาส่วนหลักการแก่นจริงๆก็คือตรงนี้นะ วิธีเข้าไปหาความดับเหตุแห่งทุกข์นี่แหละนะเมื่อดับเหตุแห่งทุกข์แล้วก็เรียกว่าพ้นทุกข์แค่นี้นะนี่ศาสนาเราแก่นมันอยู่ตรงนี้หลักการมันอยู่ตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้นวิธี พระพุทธเจ้าก็บอกโดยละเอียดแล้วอานาปานสติ16ชั้นนี่ถ้าใคร แต่เราไม่ต้องไปรู้ก็ได้รู้แค่ลมยาวก็รู้ ลมสั้นก็รู้นะลมละเอียดก็แค่รู้นะลมไม่มีก็แค่รู้นี่มีสติแนบอยู่นะแค่นี้เนาะ ก็จะนำพาเราไปสู่ความดับเหตุของทุกข์หรือเรียกว่าพ้นทุกข์ได้ 100% เลยเนาะ 1,000,000% เลยนี่คือความงดงามแห่งอานาปานสติสมาธินะ อานาปานสติสมาธินี้บุคคลเจริญให้มาก ทำให้มากแล้วบริบูรณ์แล้วโพชฌงค์เจ็ด สติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์นะ นี่ แค่เรามีสติอยู่ในลมหายใจไม่ต้องไปรู้ชื่อของธรรมะสักชื่อก็ได้ขอแค่รู้มีสติรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกแค่นี้พอเลยเนาะ วัน
มีคำถามจากไลฟ์สดมาครับ
มา
คำถามจากคุณก๊อฟกิ๊กครับพระภิกษุสามารถออกกำลังกายได้หรือไม่ครับ
ออกกำลังกายก็คือเดินจงกรมเนี่ยเรียกว่าจังกมะนะ จงกรมเนี่ยอ่านเป็นบาลีว่าจังกมะคือเดินกลับไปกลับมานั่นแหละเรียกว่าจงกรมนะนั่นแหละคือวิธีออกกำลังกาย ออกกำลังกายแบบมีสติเนาะ ถ้าออกไปวิ่งจ็อกกิ้งนี่ก็ไม่ใช่ภิกษุแล้วนะ นะ เล่นซิกแพคอย่างนี้ก็ไม่เอาละ <laughs> จริงไหม จงกรมนี่แหละ คือ คำว่าจงกรมนี่แหละคือวิธีออกกำลังกายของพระภิกษุเนาะ
ครับคำถามจากคุณบุญน้ำทิพย์ครับถามว่ากราบสอบถามหลวงตาคนที่เขาบอกว่าเขาสื่อ ภาษาเทพมันมีจริงหรือเปล่าคะ
มีจริงที่เห็นเยอะแยะในประเทศไทย ทำไมจะไม่มีจริง นะ จริงไหม แต่มีจริงเฉพาะกลุ่มมันนะ จะไปสื่อไงภาษาเทพสื่อภาษาคนให้มันรู้เรื่องก่อนจริงไหมล่ะ แหม นะ ไม่ต้องไปพูดถึงเทพหรอกเอาคนเนี่ยพูดคุยกันมันรู้เรื่องก่อน นะ มีประโยชน์อะไรไปคุยกับเทพ นะ จริงไหมล่ะคุยกับคนเนี่ยมันมีประโยชน์ นะ จริงไหมล่ะ เทพมีอะไรอ่ะ ฮะ เทวดาฟ้าดินมีอะไรมันก็ทุกข์อยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอกิเลสยังเต็มหัวใจมันอยู่ ฮะ พระอริยะเนี่ยระดับพระโสดาบันขึ้นไปยังด่าถึงกับพระอินทร์เลยนะจะบอกให้ในสมัยพุทธกาล นะ จริงไหม เพราะว่าเทวดามันมีกิเลสเต็มหัวใจมันอยู่ มันจะวิเศษวิโสตรงไหนมนุษย์นี่แหละวิเศษที่สุด นะ ภพของมนุษย์นี่แหละ ให้เทวดามากราบสิ ไปติดต่อมันทำไมเนาะมันทำนายมันกินไงเทวดา จริงไหม พ่อแม่เนี่ยพี่น้องเราเนี่ยประชาชนเนี่ย มึงติดคุยกับญาติโยมให้มันรู้เรื่องกันเถอะ จริงไหม คุยทำไมเทพเขาบอกก็ได้ชอบเขาบอกอย่างนี้ ฟังรู้เรื่องเลย ตัวมันพูดเองยังพูดไม่ซ้ำเลยมึงลองดูสิ ฮะ พูดมาแล้วมันก็บ้าไป พากูบ้าไปด้วย พูดกับคนเนี่ยพูดให้มันรู้เรื่อง นะพูดกับตัวเองให้มันรู้เรื่องอย่าพยายามอธิบายให้คนอื่นเข้าใจธรรมะเนี่ยเป็นการเรียนรู้ตัวเองเข้าใจตัวเองนะ ไม่ใช่ไปทำอธิบายให้คนอื่นเข้าใจการศึกษาสูงสุดคือการศึกษาตัวเองนี่แหละ รู้นิสัยสู้จริตรู้จริตตัวเองสอนตัวเองธรรมะเอามาไว้สอนตัวเองนะ ไม่ได้ไปสอนคนอื่น นะ เอาไว้ฝึกฝนตัวเองนะ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเลยสนใจตัวเองเนี่ยอย่าเที่ยวแก้ที่ใครแก้ที่ใจตัวเองนะ เนี่ยก่อนกินข้าวคงกินอร่อยมากแล้ววันนี้เนาะอ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะ มิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดวรรโสยธามณิโชติระโสยธา อภิวารณาสี ริสะนิจังวุธาปจาอิโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ ปิดมองไหนว่าปิดไม่มาเลย บ่มีมองปิดติ เอ้า บ่มีก็บ่มี ก็มันไม่เอาตู้ให้ใส่มา
โอเคพี่ โอเคพี่สับแล้ว
กลับไปก็หลับเลย TikTok ก็ดูไม่จบ
ปิดแล้วบอก